มาดูวิธี ทำปั้นซาลาเปาสวยๆค่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีปั้นซาลาเปาสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาดู วิธีปั้นซาลาเปาสวยๆนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เอาไส้ใส่นะคะ แล้วเราจะปั้นให้ดูค่ะ นี่ค่ะ จับกีบ จับกีบเนาะ จับกีบ จับกีบสวยๆค่ะ แล้วเราก็หมุนมาอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ ทำแบบนี้สวยมากค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ค่ะ มีหลายวิธีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จับกีบเนาะ เราจะเอา นิ้วตรงนี้ หนีบนะคะ หนีบค่ะ หนีบค่ะ แล้วเราก็เอามาหนีบใส่กันนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีค่ะ ซาลาเปาเราจะได้ออกมาสวยๆนะคะ ทำขายถ้าทำสวยๆคนก็อยากกินนะคะนี่ มาดูช้าๆกันค่ะ จับกีบ จับกีบ นี่ค่ะ ถ้าเราทำสวย ใครๆเขาก็อยากกินค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย จะทำให้ดู5อันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกัน นี่ค่ะ เอาความรู้ดีๆ มาบอกค่ะ นี่สวยมากค่ะ ดูสิคะ สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะ มือสองมือเราต้องช่วยกันค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เรามีวิธีปั้นหลายวิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปไป ให้ดูกันเรื่อยๆค่ะ คนไหนที่ทำไม่เป็นก็เข้ามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ สองมือเราช่วยกันค่ะ แล้วเราก็มาเหน็บตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ